สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมไปซื้อเห็ดเผาะมาจำนวนหนึ่งกิโลครับผมอ่ะวันนี้เขาจะไปกินแกงเห็ดเผาะครับ ตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งกิโล มีแต่ดอกอ่อนๆนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดเผาะโอ้ย เพิ่นไปเก็บมาครับ เห็ดอันนี้ อืม โลละสามร้อยกว่าบาทพอนะเห็ดเผาะอืมแต่ว่าเห็ดละโงกกะทิแซ่บอีกแบบหนึ่งอันนี้เห็ดเผาะอ่อนๆครับเนี่ย โอ้แต่แซ่บ แกงเห็ดครับ เอามาแช่ไว้ซะก่อนครับแช่ไว้ไปจะล้างดินมันออกครับ เก็บมาใหม่ๆครับ ต้องแช่น้ำล้างออกซะก่อน แกงกินเที่ยงก็จะแซ่บ นี่แตดอกอ่อนๆว่าซั่น อย่าว่าได้แกงไปแกงมาแบบ แข็งว่าซั่นเพิ่นว่ารับประกันอ่อนแน่นอนเพิ่นว่า ยังนิ่มๆอยู่ครับนี่ นิ่มๆเห็ดเผาะเราต้องล้างซะก่อน ล้างเอาดินมันออก อืมต้องแช่ไว้จักหน่อยนึง แล้วมาล้างออกมาถูออกครับ แกงเห็ดเผาะ อ่าปีนึงนี่กินเทื่อนึงเพิ่นว่า เห็ดเผาะ อันนี้ดอกใหญ่นิดจักหน่อย มันก็จะเป็นนุ่มๆนุ่มเป็นนุ่มๆครับ นี่เห็ดเผาะ แกงกินแซ่บๆตอนเที่ยงนี่แหละ แกงใส่ผักอีตูแหน่จักหน่อยใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย อ่าน้ำปลาผงชูรส แซ่บ มาเด้อมาเด้อกินแกงเห็ดเผาะ อืม อ่านี่ครับ อันดับแรกเขาก็ล้างน้ำ เอาสกอตไบรท์ ถูออก ขัดขัดออก นี่ขัดออกเลยเนี่ย ต้องขัดมันออกนะขัดออกมันจะออกขาวๆล้างไหมขัดออกสกอตไบรท์ค่อยๆถูออก ขัดออก สกอตไบรท์ ขัดมันออกซะก่อน ขัดออกตัวใดมันดำๆเขาก็ขัดออกเอาสกอตไบรท์นี่แหละ ใครจะบ่ใส่สไลด์ขัดออกน้ำ อืม ถูออก ขัดออกมันจะออกขาวๆ อืม อืม ขัดออกแบบนี้ สกอตไบรท์ถูออก เออ เอาก็ใส่แบบนี้ครับ ร่อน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 แบบนี้ครับ มันก็จะไหลลงไปแบบนี้ครับ ใส่อย่างนี้ เกลือน้ำใส่ครับเขย่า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  ล้างออกใกล้ขาวออกขาวออกแล้วครับ เขย่าแบบนี้ อ่านะครับ หลังจากที่เขาล้างออกมาแล้วครับ อ่าล้างมาแล้วน้ำก็เริ่มใสขึ้นแล้วครับ นี่ เห็ดเผาะ อ่อนๆครับผม นี่นะครับล้างแล้ว เอาใส่นี่นะครับเขย่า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  ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกน้ำเป็นใสๆ ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวแช่ไว้ สักก่อนสักสิบนาทีเดี๋ยวค่อยมาล้างอีกสักสองรอบสามรอบก็น่าจะเสร็จ นี่แล้วเรามาแกงกินตอนเที่ยงกันครับอ่าเดี๋ยวจะถ่าย ความอร่อยอ่าให้ ได้ดูกัน <laughs> โอเคครับผม หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยขาวจูนพูนครับผมอ่ะเดี๋ยวรอเรามาแกงกินครับอ่าตอนเที่ยงนี่นะครับอ่านี่ครับโอ้โหเห็ดเผาะครับ สวัสดีครับ ส่งพัสดุครับส่งพัสดุไปอเมริกาอ่าส่งพัสดุไปอเมริกาให้แม่เพชรสมรนะครับเนาะชัยพรนะครับเฮ็ดจะได้ส่งไปสงสัยอีเมลสิคล้องสิทาแล้วล่ะ ตีกลับพัสดุกลับมาเมืองไทยคือเก่าเป็นอีหยังนออยู่ข้างใน นี่ส่งของไปให้ละตีกลับมาสงสัยสิบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปฮอดอเมริกาแล้วล่ะเพิ่นก็เลยตีกองพัสดุนี่กลับมาแม่เพชรสมรชัยพรสงสัยสิคล้องทาแล้วล่ะอืมหรือเป็นจังไดให้ตีกลับมาให้ส่งเห็ดเพาะไปให้กินอีกบ่หรือจังไดโอ้ยนึกว่ามันสิฮอดแล้วของมาตีกลับมาบัดนี้ของกองบุ้มกองเบี้ยวบ่หรือจังไดเพิ่นก็เลยตีกลับมาแต่ว่าก็ยังบ่ได้แกะเบิ่งอ่าไปรษณีย์เพิ่งเอามาส่งผมเมื่อตะกี้นี่นี่ครับ ตีกลับมาอีแม่หมอนถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นจังไดว่ามันตีกลับหรือจังไดอีแม่ก็จังโทรมาหาผมอีกทีนึงเด้อหรือเป็นจังไดสิให้ฝากเฮ็ดเพาะอ่าไปสู้กินทั้งอเมริกาอีกบ่หรือจังได เป็นจังไดก็โทรศัพท์โทรมาหาลูกชายอีกทีนึงเด้อครับอีแม่เด้อเอาเป็นจังไดก็ แจ้งข่าวให้รู้ซื่อๆว่า พัสดุนี่ส่งกลับไปฮอดแล้วแล้วตีกลับมาอ่าตีกลับมาเมืองไทยคือเก่า มันส่งไปฮอดอเมริกาแล้วเด้พัสดุนี่ไปฮอดอเมริกาแล้วก็เลยตีกลับมานะครับเนาะอ่าอีกทีนึงเป็นจังไดก็สิติดต่ออีแม่เพชรสมรติดต่อบ่ได้ครับก็เลยต้องได้เฮ็ดคลิปประกอบลงไปกับเห็ดเพาะเนาะเอาเป็นจังไดก็ โทรมายามข่าวข่าวลูกชายเนี่ยเด้อเป็นจังไดสิเว้าสู่ฟังว่าพัสดุนี่คือได้ตีกลับมานะครับเนาะ นี่ก็บรรยากาศนั่งถ่ายคลิปอยู่ในเฮือนนี่แหละครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับผม